คือมีอาการปวดที่บริเวณคอแล้วก็กระดูกสันหลังอะค่ะ แล้วก็มันก็จะร้าวมาที่เนี่ยบริเวณหัวไหล่ แขนทำให้แบบมีอาการชา แล้วคราวนี้ก็เลยไป หาหมอ หมอก็ใช้วิธีการฝังเข็มทำกายภาพ ซึ่ง2อย่างเนี้ยก็คือ ใช้เวลานานมากค่ะ แล้วก็มันก็ไม่ได้ผลดีเท่าที่ควร แล้วก็ วันหนึ่งเราก็เลยไปแบบกำลังเล่น Facebook อยู่ โฆษณาตัวเนี้ยมันก็ขึ้นมาว่าเป็นยาบรรเทาปวดที่เป็นสมุนไพร เราก็เลยสนใจ เราก็เลยลองหาข้อมูลดูว่ามัน จะแก้ปวดแก้อะไรได้ยังไงบ้าง เราก็ไปเจอสมุนไพรตัวเนี้ยค่ะ ยี่ห้อ DLC มันสกัดมาจากธรรมชาติเป็นสมุนไพรไทยล้วนๆเลยค่ะ ทำให้แบบทานไปแล้วก็เราว่ามันก็รู้สึกดีกับร่างกาย เพราะปกติอะเราเป็นคนที่แพ้ยา ที่เป็นสารเคมีเยอะมาก เวลาไปหาหมอหมอก็จะแบบ ปวดหัวกับการหายาให้เรา แต่ตัวเนี้ยเราค่อนข้างมั่นใจ เพราะว่ามันเป็นสมุนไพร ก็ตอนแรกที่สั่งซื้อมาก็คือว่า ก็ไม่ได้มั่นใจมากค่ะว่า มันจะดีขนาดไหน ในเมื่อไม่มั่นใจเราก็เลย ต้องลอง พอลองแล้วก็คือทานไปกล่องแรกอะค่ะ อาการที่ชาตามแขนก็รู้สึกว่ามันดีขึ้น แล้วก็เลย สั่งมาใหม่เพิ่มมาใหม่อีก2กล่อง แล้วตอนนี้ก็คิดว่า น่าจะดีขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ ถ้ายังไงก็คือฝากให้ทุกท่านลองทานยาสมุนไพรตัวนี้ดูนะคะ เพราะเราคิดว่ามันก็ ดีกับร่างกายมากกว่าค่ะ